สวัสดีครับ พี่น้อง ฮักกันคือยังข้าวเหนียว
สวัสดีครับ
ปั่นเอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่
เอาไม่กันเอาไม่ เอาไม่
เอาไว้กันนะ
วันมือที่สองเอาเอาไม่เอาก่อนเนาะ
เอา เอาเด้อพี่น้องฮักกันแพงกันยังเขาเปียงปั่นข้าวเหนียวมันบ่แตกห่างซ้ำข้าวเหนียวถึกน้ำดอกพี่น้องเอ้ยกราบสวัสดีครับมิตรหมอแค้นแฟนผู้ติดตามบ่าวปุ้ยจุ๊ผักสู้หม่องสู้บอนครับมื้อนี้ครับเช้านี้ครับกินต้มปลาไหลไงครับพร้อมพบกับพี่รุ่นครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับพี่รุ่นอีสานบ้านน้อยครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวต้มปลาไหลน้ำบ่าวปุ้ยโอ้เพิ่น
จะตัวใหญ่เป่งๆครับมื้อนี้
แม่นมีแต่ตัวใหญ่เป่งๆ
อ่ะมื้อนี้บ่ได้เว้าหลายอย่างห้างดอกพี่น้องเว้าหลายอย่างที่ๆจักหน่อยเบิ่งแหน่โอ้ยปลาไหลพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่ฟังเสียงเลยพี่รุ่นเปิดกล้องเขานั้นเลย
โอ้ย อ่ะอืม
กล้องเขาอยู่ล่างเด้อพี่เด้อพี่น้องอืม
เอาโซ่กล้องเขางามไปรุ่น
นี่ครับกล้องเขากล้องเขางาม
จะอิ่มบ่เฮาสองคน
เอาไว้ล่าง อืม <laughs> มามาแซ่บๆกันครับหลายผู้หลายคนโอ้ยเห็นต้มปลาไหลใหญ่มันจะแซ่บแท้ว่ามันสิคักอยู่แล้ว
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ปาดเขาเขาไม่ตัวนี้บ่าวปุ้ย
โอ้ยสมเฮ็ดลาเฮ็ดเมื่อยบ่ไปรุ่นซิมเบิ่งกันนะมันแซ่บบ่ข้าวเมื่อย
จำเกี่ยวกันตอนอันดับแรก
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ไปรุ่นโอ้ยผาดลางงางอยู่
หืม <laughs>
มามาสวยนำกันครับมื้อนี้แซ่บๆกันครับมื้อนี้ต้มปลาไหลไงครับพี่น้องอืม
เป็นไงบ้าง
ฤดูใบไม้ผลิเด้อพี่น้องเด้อ
ฮึมดอกไม้ดอกไม้ล้นพร้อมเลยเตี้ย
มาผักแจ่ครับผักกาดแจ่บ้านเฮา
โอ้แซ่บต้นมา
ตาบุญผู้ต้มบ่าวปุ้ยกับไปรุ่นผู้กินคือเก่าแล้วครับ
จัดจะนั่งแค่เต็ม
อืมหอมแล้วพี่รุ่นเนาะ
หอม
พริกเผา
หอมหมดเจ้าบกกอกพร้อม
มาเด้อแฟนคลับสู่บอกสู่บ้านครับมื้อนี้ต้มปลาไหลไงครับขอโทษขออภัยที่เพิ่นมากินเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิ่งให้จักหน่อยกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง
ผู้มักมักได้บ่ปื้ม
ว้ายลองมือหั่นแล้ว
แต่ไปฝรั่งยังว่ามักต้มปลาไหลพุ่นเอ้า
อืม
เพิ่น
ระวังได้เพิ่นฝรั่ง
เพิ่นเดี๋ยวแล้วล่ะแม่บ้านเพิ่นเว้า
เด้
มิสเตอร์ค่าแม่นบ่เด้อมิสเตอร์ค่า
เอิ้นลามากินต้มปลาไหลนำ
ที่ ผู้มักต้มปลาไหลซั่นว่า
โอ้ยใหญ่คักเด้อพี่รุ่นผู้ลางคนได้สอนขวัญบ่ได้เป็นแท่งได้รุ่นนี้
ฮึมเดี๋ยวมันสิอยู่บ่บู
ว่างมันแล้วแก้วบักกอกกับเขาทา
ร่มเนาะบ่าวปุ้ยเนาะ
โอ้ผักกาดเสียครับพี่รุ่น
หืม
โอ้เอาแรงหินเลยถึงสมอง
สมซื้อผักกาดหินติ
โอ้น้ำตาแตกเลยพี่รุ่นดอกนี่
ฮึมบ่ว่าเด้อ
ผักปลูกเองเด้อ
ของแท้มาใส่ของแท้คือ
อย่าเว้าแรงบ่มีเสียง
แซ่บแท้ เจ้า
ฮึที่แรกเราว่าสิ
อยู่สาหน่อยติ
เรากล้าใหม่เราว่าสิอั่นสิปิดเอาเราว่าบ่ต้องปิดมื้อนี้มันหมดหุ่นแล้วลกเอาเลยเราว่า
ตัวใหญ่นุ่มดีเนาะ
บ่หยาบเด้อพี่รุ่น
แม่น
มาเด้อเสี่ยปั๊มมาเด้อ
มามาพี่น้องแซ่บๆกัน
สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ
หมูหมักต้มปลาไหลเนาะ
ไว้
ผู้บางคนโอ้ยแต่ข่อยเลียวเห็นข่อยก็ย้านได้มันแต่ว่าแซ่บต้องลองมึง
แม่น
ยายเผยตัวได้เรื่องต้มปลาไหลเนี่ยเนาะบ่าวปุ้ยเนาะ
โอ้
อืม
สุดตอนนั้น
ใหญ่ไหลจ่อใส่ก็ เต็มไปหมด โอ้ถือเบียนเบา ขมดอมเลย
หลุมน้ำแม่บาดไปรุ่น
หืม
มามาพี่น้องมา
ปะโถฝีมือแซ่บ อัน ไปยังไงคือได้ตัวใหญ่ก็เนาะ
ใส่บังลั่น
คนคนสิมันคนสิมันคนสิมัน
แม่แม่วันศิลป์เป็นผู้ใส่ บ่าวปุ้ยเป็นผู้ถือถุงให้
เบาปุ้ย จัดหนักจัดเต็มคือเก่าเลยเตี้ย
แม่ เดี๋ยวสิ้นที่เดือนหาเจอกันอีกพี่น้องเอ้ย
ฮึม
ป๊าด ถือเป็นรุ่นนี้บ่อยู่ดอกไปรุ่น
โดยแล้วจัด
สิเบ็ดเบอร์ใด
อืม
เป็นไงคือ
ผักกาดอู้สุดยอดดีเดียว
หินคักจังวะ
อืม
เสียปั๊มว่าขึ้นสมองหมดแล้ว เกาหัวยอกๆๆๆๆหมดแล้ว
ปานนั้น ปานนั้นนั่นของญี่ปุ่นนี่ว่าติ วาซาบิที่เขาเอิ้น อืม ข้าวกินเนาะ
อืมเข้าท่าไปรุ่น
เด้อแฟนคลับสมองสุบันครับกินกัน แซ่บๆนำกันเช้านี่
ลางเที่ยก็บ่โทมกันคือว่าเนาะพี่รุ่นเนาะอันนั้นแน่นี่แน่
แม่น นั่นเนี่ยนี่เนี่ยภารกิจคนคือว่าละบ่ปุ้ย
ช่วงนี้ช่วงตากข้าวครับพี่น้อง วัยรุ่นก็ทันได้แล้วหมดอยู่
หืม เมียบสมบูรณ์อยู่งั้นกลางทงพุ่น
มีน้ำพร้อมพี่น้องพี่เนี่ย <coughs> สายเงียบบ่ต้องห่วงครับใส่ฮอดเดือนห้า
ปีนี้เนาะ
แม่น
โอ้ว่าซั่นสิเถาะ วัยรุ่นกำลังขัดน้ำใส่
เอาเลย
ใบอยู่เบาปุ้ย
อืม
เขาว่าสิได้อันนั่นไหมสิได้อัน ใส่เบ็ดกบโอ้ใส่อัน
โอ้
สิจามที่เพิ่น
บ่มันเหี่ยน
<laughs> อย่าเด้อ โอ้บ่เป็นตัวรองเลยผักกาดหินนี่เนาะ
โอ้ โอ้ เป็นละคือลาวาอีหลีว่ะ
อย่าบอกเด้อพี่น้องจิ
อืม
โอ้ยบ่ทันดอกไม้คือข้างหัวงามอยู่เด้อ
ห่วยปานในหนังในวัยรุ่น
อืม
เทิงกินไปนำดอกไม้พูโพโพโพ
มันดอกซากุระมันตกมาใส่เดียวติ
อืมมันก็บ่บ่แม่นแมงบงตุบลง
ฮึม
แม่มันกินย้านแมงบง
แม่งบ่งกับพยานดอกยานแตงูเขียวล่ะเบา เฮ้ยเจียวมันปวดปวดโลดเนาะ
อืมเฮ็ดใส่วัยรุ่นเขาเลยเนาะส้มจั่งซี้
สมห่วยเนาะ
ครับปุ้ยว่าเฮ็ดผู้รุ่นมักส้มๆเด้พะนะ ใส่ใบน้ำเนี่ยวัยรุ่น
หือ
ใบหยังก็นางหลาติเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ
จักเด้อบัดนี้ ว่ามันเส้น
ที่เป็นคือใบผักอีตู่ไทยแต่มันต้นใหญ่แหม
ว่า ว่ามันใส่นั่งท้องไป
บ่ ใบยี่หร่าพะนะ
หือ
บ่าวถนอมมา มัดบักง่างใหญ่เลย
ไม่ยี่ละ
ที่หอมหอมแหมวัยรุ่น
อืม
นั่นล่ะ
ขึ้นกับผักอีตู้ใหญ่นี่
เออนั่นล่ะสไตล์นั่นล่ะขนๆจักหน่อย
โอ้ แซ่บเบิดนั่นนี่ซั่น
หอมเป็นหอมดวกเป็นดวก มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี มื้อใดโทรบอกแม่มันสินติวัยรุ่น
เป็นหยัง
มาเขาอีก
ฮึ
นึ่งนำก็บ่ทัน
กำลังกินแซ่บเนาะคนหนุ่มเนาะ
โอ้หินอีหลีเด้อเว้าแล้วก็บ่ลืมผักกาดผู้เสี่ยงแล้วผู้เสี่ยงพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี
เจ้าได้ ได้ใจดีเบา ห่วย ยายเด้อน้ำเย็น อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ ผักกาดไหม
บ่อยากจะบอกคือกันหรอกแม่นบ่
ได้การดีวัยรุ่น แม่มันสินว่าตัวน้อยเด้อนี่ตัวใหญ่บ่ทันไปเอาซื่อเด้อวัยรุ่น
ปลาไหลเนี่ย
แม่น
โอ้ฟังเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวรถปิกอัพไปแก้วที่ห้อง คือพ่วงรถอยู่
บ่จัก บ่จักสูตรนำเพิ่นดอกแต่ว่า
ฮึม
ถือบางร้านถือของให้ถึงได้ถึงกันพี่น้อง
ว่าแต่ว่าจะไปเป็นหมู่
แม่น มีหน้าที่หนึ่งเด้อวัยรุ่น
เฮ็ดหยังล่ะ
หาแมงบ้งออกให้
โอ้
หม้องสิไป
เกี่ยวพื้นที่
แม่น
มาเด้อมาเด้อกินงานกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆกัน
โอ้
หัวหอมได้ใจ
ดอกใดดอกนั้นเลยผักกาดลาว <coughs> แน่นอน เก็บเอา อันที่แรกว่าสิเก็บเอาเสี่ยงว่าลกเอาเลยพะนะชุดใหม่กำลังขึ้นมาอีกแล้วว่ะ
พอดีมับตัวเดียว
อือ โอ้สาน้ำดีเว้ยวัยรุ่น
อืม
มันจะได้ข้างน้ำร้อนมา อั่น หลุมน้ำมาใส่อีกเลยแม่น
มาเสริมเตียวเตีย เอาละเตียเขาจะว่าเตีย
หมอนข้อดีเว้ย ส้มสี
เกี่ยวแบ่งมาพี่มึงดูจิต
เนี่ยจั่งซั้นแหล้ว
คือแซ่บเข้ากันกับกันนี่ครับเตีย
แจ่วบักกอก
อืม
เอ้า
อืมเอาละ
โอ้ จิ้มได้ก็แซ่บปานนั้น
ล่มวิวอยู่เนาะ อืมโอ้ว่าสันเวทีครับพี่น้อง
โอ้อันตรายอี ไม่หยัง
ได้ใจว่าอันนี้กินผักกาดทั้งหมดก่อนแซ่
ไปแล้วเตี่ย
บากเสียดังว่า
ปลาตัวมันคือดีคักแต่ผักกาดแป้งน่ะ
เลยสิบ่เอาเลยมัน
อืม
ทีนี้ทั้งตอนไปเด้อ
อืม
อืมบ่แล้วจ้ะ
ดินโพนก็มีส่วนเดะวัยรุ่น
หืม
ดินโพนคูสาเฮ็ดให้ผักกาดหินแหม
โหแม่นบ่อืมว่าซั่นวีซีเถาะจัดหนักจัดเต็มซะเถาะ
เห็นเพิ่นเว้าให้ฟังก็เลยเว้าต่อซั้นดอกว่า
แม่นบ่ว่าติ
แม่น บรรยายบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อยากให้มาสัมผัสแม่น
ต้มแซ่บ
บ่ลองบ่รู้
ฮอดยามเราไปหาแท่งมึงเนาะพอได้จังซี่เนาะตัวเดียวกลุ่มเลย
เว้ย
จบเลยฟ้อนเกี่ยวกันเลย
อืม ข้าแต่ฟ้อนปลาไหลลักออกพุ่นน่ะ
ฮึ
อืม กองของน้อง
แต่ว่าต้มตัวใหญ่ๆก็ไข่อยู่ดอกว่าต้มแซ่บคือกันบางคนก็อยากให้เฮาผัดเผ็ดไปซั่นเด้
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดมันต้องกินกับข้าวเจ้าเนาะเบา
แม่น ข้าวเจ้าบ่มีก็ข้าวเหนียวแช่น้ำพี่น้อง
ฮึ
เฮ็ดปูยั่วยั่วลง
สาวเลยบ่
เฮ็ดคือเขาว่า อันนี้คือเราหว่านข้าวให้ไก่แหม
นัว
ฮึ จัง
สิบ่เอิ้นเคยเอิ้นสิบ่เอิ้นซาวน้ำบ่เบา
ซาวน้ำเด้อ นี่โพดนี่โพเว้ย
มาเด้อมาเด้อกินของกันเด้อผู้กำลังเบิ่งผู้กำลังนั่น
ใหญ่คักจนว่ามีข้างละสองหูวัยรุ่น
หืม
ปลาไหล
ว่าโคตรเถอะอืมมึงนี่สิ
พู้นน่ะคัดซีมัน
เฮ้ยที่แถบมันรอยกออกมึงสิ
มันสิได้กินฮอดมื้อเช้าติ
<laughs>
โอ้ ผักกาดแซ่ประหยัดดีๆกินกันเดียวสองกัน
มันต้องกินกับตำหุ่งนำเนาะ
โอ้ จัง
อืม
ว่ามันเสียงลำลิงหมดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ใช่แก้วขึ้นอีกบ่ล่ะ
หึบ่เออ
เดี๋ยว
จันวัยรุ่นกินตอนเหมือนหน้าเลยอัดแก้วให้
อืม แก้วบักกอกใส่กับนี่มันก็ว่ามันคักขึ้นแล้ว
เข้ากันเราวัยรุ่นหอม
อืม
อำลำเลย
คักอยู่
มันจะข้างหมอไม่แท้ๆข่อยว่า
เป็นแนวนี้ติ
เอาน้ำมาใส่อีก <coughs> โอ้ แซ่บเป็นหยังพี่น้องเอ้ย โอ้คักขนาดวัยรุ่น
ว่ามันคักอยู่
อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมบ่าวปุ้ยจุผักและอีสานบ้านน้องน้อยพ่อน้อยกฐินน้อยครับพี่น้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจซี่ห้องซี่ต้องลองฝากบ่าวปุ้ยนำเด้อจูจี้ไปอยู่ข้างหัวใจหน่อยๆเนาะพี่รุ่นเนาะ
เบ้ แม่น
เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันไหมโชคดีมีความสุขครับจะเก็บอย่าไข่อย่าจนเด้อพี่น้องผมบ่าวปุ้ยพร้อมพี่รุ่นพร้อมทีมงานสู้ขู่สู้คนแล้วครับก้าวเข้ามาสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครั
บั
บ
กิ้วกิ้ว